สิ่งที่เรามองก็คือว่าในองค์กรเนี่ย ทำอย่างไรถึงจะทำให้การบริหารงานทางด้านทรัพยากรบุคคลเนี่ย เป็นระบบ ซึ่งความเป็นระบบเนี่ยมันจะเป็น ตัวคีย์ที่สำคัญที่จะทำให้การดำเนินงานต่างๆเนี่ยมันเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ เป็นไปได้อย่าง มั่นคงตลอดไป อันนี้ก็เป็นคีย์ที่สำคัญ เพราะฉะนั้น จากประสบการณ์ที่มาเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยเราก็เริ่มที่จะ ดู ในสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่ณปัจจุบันในช่วงเวลาที่ผ่านมา เราก็เริ่มที่จะวางระบบต่างๆ ทางด้านทรัพยากรบุคคลเนี่ยให้แน่นแฟ้น คำว่าทำระบบให้แน่นแฟ้นเนี่ยก็คือ มีกระบวนการที่ชัดเจน มีระบบจริงๆรองรับ ระบบในความหมายของผมก็คือว่ามีระบบทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยเข้ามาช่วย เป็นตัวที่กำกับ กระบวนการการทำงาน เอาคนที่เป็นหัวหน้าก่อน คนที่เป็นหัวหน้าเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นเจ้าของ พนักงาน เขาเป็นหัวหน้า เขาเป็นผู้ดูแลพนักงานทั้งหมด ซึ่งในมุมมองตั้งแต่เราเข้ามาทำงานทางด้านทรัพยากรบุคคลใหม่ๆส่วนใหญ่แล้วผู้บังคับบัญชาไม่ได้คิดว่าเขา ต้องรับผิดชอบเรื่องพวกนี้โดยตรง เขาจะรับผิดชอบงานของเขา แต่ว่าเรื่องของลูกน้องเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องของหน่วยงานทรัพยากรบุคคลต้องเป็นคนดูแล ซึ่งไม่ถูกต้อง นะ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยหน่วยงานทรัพยากรบุคคลก็พยายามจะทำหน้าที่ไปดูแลแทนเขา ซึ่งก็ไม่ถูกต้องอีกเช่นกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยหน้าที่ของหน่วยงานทรัพยากรบุคคลที่เราพยายามปรับเปลี่ยน ก็คือผู้ให้การสนับสนุน เพื่อที่จะทำให้คนใช้คือผู้บังคับบัญชาเนี่ยสามารถที่จะใช้ระบบและกระบวนการตามที่กำหนดไว้อย่างถูกต้อง เพราะฉะนั้นหน่วยงานทรัพยากรบุคคลคือเป็น facilitator เป็นผู้ให้การ support ให้การสนับสนุนข้อมูลวิธีการต่างๆ เหล่านี้กับผู้บังคับบัญชา แล้วตัวผู้บังคับบัญชาเองเนี่ยก็จะต้องลงมาเล่นในบทบาทของความเป็นก็เรียกว่าเป็น HR Manager ก็ได้ มากขึ้น แล้วก็ลงมาดูแลคนของตัวเขาเองมากขึ้น และรับผิดชอบต่อคุณภาพของผู้ใต้บังคับบัญชาเขาเนี่ยให้มากขึ้น แล้วการที่จะทำให้งานบริหารทรัพยากรบุคคลเนี่ยประสบความสำเร็จ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรา ขึ้นอยู่กับ เราจะทำอย่างไรให้ในเรื่อง สิ่งเหล่านี้เนี่ย เป็นเรื่องที่เป็น partner กับทางฝ่ายบริหาร หรือฝ่ายจัดการเนี่ย ให้ได้มากที่สุดอย่างเต็มที่ ฝ่ายจัดการเนี่ยโดยรวมทั่วๆไปเนี่ยเขาจะสนใจอย่างเดียวก็คือว่าเขาจะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ หน้าที่ของเราก็คือว่าท่านจะประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจได้ ท่านจะต้องมาดูแลเรื่องคนในองค์กรของท่านให้ประสบความสำเร็จเช่นกัน ซึ่งงานนี้เนี่ยเป็นงานที่ยาก เพราะฉะนั้นนักทรัพยากรบุคคลที่มีประสิทธิภาพเนี่ยนอกจากเข้าใจทิศทางการดำเนินงานธุรกิจแล้ว ดูแลทีมงานของเราเองให้มีประสิทธิภาพ ก็ยังต้องสื่อสารทำความเข้าใจกับทางผู้บังคับบัญชาหรือผู้บริหารทั้งหลายเนี่ยให้มีความรู้ความเข้าใจแล้วก็เข้ามาร่วมมือ ในการที่จะพัฒนาทางด้านทรัพยากรบุคคลเนี่ยให้เป็นไปตามที่กำหนดไว้ อันนี้ก็เป็น key challenge ที่สำคัญ อันนี้ก็ฝากสำหรับคนในรุ่นต่อๆไปที่จะดำเนินงานทางด้านนี้ไว้ครับ